เริ่มเลยนะครับ เราเรียนไปแล้วเนาะคุณสมบัติของการ อันไหนเรื่องของการบวกการลบการคูณการหารจำนวนเต็มเนาะ ครับอาบูได้ยินเสียงครูไหม ได้ยินนะครับแพนเค้กได้ยินไหมคะ เราได้ยินเนาะ วันนี้เรามาทบทวน นะจริงๆแล้วสมบัติการที่สมบัติของจำนวนเต็มเนี่ยที่ครูจะพูดต่อไปเนี้ย นะนักเรียนเรียนมาตั้งแต่ป .5 ป .6 แล้ว นะครับถ้าครูพูดเนี่ยจะพอนึกได้เนาะ ก็คือสมบัติการสลับที่เคยได้ยินไหมครับ สมบัติการสลับที่มันจะมีสองอย่างใช่ไหมครับก็คือสมบัติการสลับที่ของการอะไร บวกลบคูณหารการอะไรครับ การอะไรครับ การบวกใช่ไหม การสลับที่ของการบวกและการสลับที่ของการอะไรการลบไม่มีนะลูก มันจะมีคุณสมบัติการสลับที่ของการบวกกับการคูณ เดี๋ยวคุณจะบอกว่าทำไมการลบไม่มีทีนี้เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าคุณสมบัติการสลับที่เนี่ยมันหมายถึงว่า ถ้านักเรียนสลับตัวตั้งกับตัวบวกหรือตัวตั้งกับตัวคูณแล้วคำตอบยังคงได้เท่ากันนั่นแสดงว่ามันมีคุณสมบัติการสลับที่ เข้าใจไหมครับ เพราะนั้นทำไมเดี๋ยวครูบอกว่าทำไมการลบกับการหารมันไม่มีคุณสมบัติการสลับที่ นะเนื่องจากพอสลับที่กันแล้วผลลัพธ์มันไม่ได้เท่าเดิม นะครับเอาทีนี้เรามาดูก่อนว่าสมบัติการสลับที่มันมีสองอย่างที่ครูบอกก็คือหนึ่งสมบัติการสลับที่ของการบวก กับสมบัติการสลับที่ของการคูณมาดูการบวกก่อนนะครับ สมบัติการสลับที่ของการบวก สมบัติการสลับที่มันมี การบวก นะครับกับการคูณ การบวกกับการคูณ นะการบวกกับการคูณครูยกตัวอย่างเช่น10บวก9 10เป็นตัวตั้งใช่ไหมครับ ส่วน9เป็นตัวบวก พอสลับที่กันเอา9มาเป็นตัวตั้ง เอา10ไปเป็นตัวบวกเห็นไหมครับสลับที่10เป็นตัวตั้งไปเป็นตัวบวกย้ายไปค่ามันยังคงเท่าเดิมถูกไหมครับ ค่าเท่ากันคือ19ใช่ไหม ใช่ไหมครับ นะ เข้าใจไหม วันนี้มีเพื่อนเข้ามาสองคนด้วย หันหน้ามาดูสิโกบี โกบีโกบีโกบี โกบีฝั่งนี้ ฝั่งนี้โฟร์ฝั่งนี้โฟร์นะครับ โอเค นะเรียนอยู่ที่บ้านดีแล้วเนาะ นะอย่ามาเลยตอนนี้ฝนตกนะครับ นะฝนตกเรียนอยู่ที่บ้านดีกว่า ทีนี้ ยกตัวอย่างต่อไปนะครับ ยกตัวอย่างต่อไป เมื่อกี้ครูยกตัวอย่างจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกใช่ไหมบวกกันมันคุณสมบัติการสลับที่ใช่ไหมทีนี้มาดูว่าถ้าเป็นจำนวนเต็มบวกกับลบล่ะ เช่น7บวกกับลบ5พอสลับที่ปุ๊บลบ5บวกกับ7ค่ายังคงเท่ากันไหม ดูนะ7บวกลบ5เท่าไหร่7บวกลบ5 7บวกลบ5ได้จำนวนเต็ม2ใช่ไหมครับเพราะว่า7มีค่าสมบูรณ์มากกว่าลบ5เนาะ ได้2ใช่ไหมเอาฝั่งนี้ ลบ5บวก7 7ก็มีค่าสมบูรณ์เป็น7เท่ากันใช่ไหมครับลบกับ5ก็เหลือ2เพราะนั้นต้องตอบ2เห็นไหมครับ ถึงแม้ว่าตัวตั้งหรือตัวบวก มันจะเป็นบวกหรือลบก็ตามนะครับ แต่ถ้าตรงกลางมันเป็นเครื่องหมายบวกมันมีคุณสมบัติการสลับที่ของการบวกนะครับสลับที่กันได้ค่ายังคงเท่ากันนะครับ ยกตัวอย่างลบกับลบบ้าง จำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบ นะ ลบ2บวกกับลบ8เปลี่ยนจากลบ8มาก่อนแล้วบวกด้วยลบ2เป็นเท่าไหร่ ลบบวกลบเป็น ลบบวกลบเป็นลบมันได้ลบ10นะครับลบ10ฝั่งนี้ก็ได้ ลบ10เห็นไหมครับ เห็นไหมตรงกลางเป็นบวกนะครับ แต่เพียงสลับที่ตัวตั้งกับตัวบวกใช่ไหมครับสลับที่กันนะครับ เดิมลบ2ตัวตั้ง ย้ายไปเป็นตัวบวก นะเดิมลบ8เป็นตัวบวกย้ายมาเป็นตัวตั้ง นะพอสลับที่กันปุ๊บ ค่าก็ยังคงเท่ากันใช่ไหมครับ อันนี้เป็น สมบัติการสลับที่ของการบวกซึ่งเราเรียนมาตั้งแต่ประถมนะครับ นะพอจะนึกภาพออกไหม หรือฟื้นความหลัง แต่ตอนเรียนประถมนี่ครูก็จะสอนแต่จำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกใช่ไหมครับ ไม่ได้สอนจำนวนเต็มลบเนาะนะครับไม่ได้สอนจำนวนเต็มลบเพราะฉะนั้น พอมาเรียนม.1 ปุ๊บนะครับ มันก็ จะมีเรื่องจำนวนเต็มลบเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับมีจำนวนเต็มลบเข้ามาเกี่ยวข้องแต่มันก็ยังคงมีคุณสมบัติการสลับที่ของการบวกอยู่ดีนะครับ มีคุณสมบัติการสลับที่ของการบวกอยู่ดี นะครับ มีเพื่อนเข้ามาสองคนนุกกยอกนะครับ เข้าใจไหมครับ ต่อไป เมื่อกี้ครูบอกว่าคุณสมบัติการสลับที่มีสองอย่างใช่ไหมครับคือการบวกเมื่อกี้เราดูไปแล้วนะครูทำให้ดูแล้วนะต่อไปการคูณครับการคูณ ข้างล่างเจอการคูณ การคูณยกตัวอย่าง5คูณ8สลับที่8คูณ5 5 8 40 8 5ก็ยังคงได้40เห็นไหมครับพอเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณนะครับสลับที่การตัวตั้งกับตัวคูณคำตอบก็ยังคงได้ เท่ากัน เห็นไหมครับ ลองเปลี่ยนเป็นจำนวนเต็มลบบ้างนะครับ เปลี่ยนเป็นจำนวนเต็มลบบ้าง3อาจจะมีเต็มบวกคูณอาจจะมีเต็มลบ3คูณกับลบ4สลับที่การเป็นลบ4คูณกับ3ครับ บวกคูณลบเป็นอะไรนะ บวกคูณลบเป็นลบนะครับบวกคูณลบเป็นลบเพราะฉะนั้น3 4 1 2ได้ลบ12ฝั่งนี้ก็ได้ลบ4 2เห็นไหมครับถึงแม้จะเปลี่ยนเป็นจำนวนเต็มลบ มันก็ยังคงมีคุณสมบัติการสลับที่อยู่เห็นไหมครับ ต่อไปลบกับลบ จำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบเช่นลบ6คูณกับลบ5เท่ากับสลับที่ใช่ไหมครับลบ5คูณกับลบ6ลบคูณลบเป็นอะไร ลบคูณลบเป็นบวกเมื่อสักครู่คุณสมบัติการสลับที่ลบคูณลบบวกบวกกันได้ลบใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นการคูณลบคูณลบได้บวกนะครับ5 3 10ได้จำนวนเต็มบวก3นะครับ อาจจะ30 30นะครับ เห็นไหมค่ายังคงเท่ากันเห็นไหมครับ สรุปแล้ว คุณสมบัติของจำนวนเต็มในเรื่องของสมบัติการสลับที่มันจะมีอยู่2อย่างนะครับ ก็คือ การบวกกับการคูณ นะครับที่มันสามารถสลับที่กันได้ระหว่างตัวตั้งกับตัวบวกหรือตัวตั้งกับตัวคูณแล้วคำตอบยังคงได้เท่ากันอ้าวทีนี้นักเรียนจะสงสัยว่าและการลบกับการหารมันมีคุณสมบัติไหม ครูบอกว่าไม่มีแต่เราต้องพิสูจน์ใช่ไหมครับใครบอกว่าไม่มีเราไม่เชื่อเราต้องพิสูจน์ก่อน ครูลบอันนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะถ้าเป็นการลบนะครับ5 ลบ 3มันเท่ากับ3 ลบ 5ไหม
ไม่ก็ใช่ครับใช่
5 ลบ 3ได้เท่าไหร่ก่อน
ไม่
5 ลบ 3ได้เท่าไหร่ได้2ใช่ไหม
สอง
ต่อไป และ3 ลบ 5ล่ะครับ
-2ครับ
3 ลบ 5ได้2หรือลบ2
-2
อ้าว ตรงนี้เรียนจะงงใช่ไหมถ้าเรียนนึกถึงสูตรการลบจำนวนเต็มตัวตั้งคงเดิมเครื่องหมายลบเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมครับจำนวนตรงข้ามของ5คือลบ5มันก็คือ3บวกลบ5นั่นเอง นะครับ มันจะได้เป็นอะไรเนี่ย
สอง
ลบ2ใช่ไหมครับเพราะว่าลบ5มีค่าสมบูรณ์มากกว่าเห็นไหมครับ ดังนั้นตรงนี้จะได้ลบ2เห็นไหมครับ การลบมีคุณสมบัติการสลับที่ไหม มีไหม ถ้ามีแสดงว่าคำตอบสองข้างของเครื่องหมายเท่ากับมันต้องเท่ากันไง แต่นี่มันเท่ากันไหม
ไม่
ไม่เท่าแสดงว่าการลบไม่มีคุณสมบัติการสลับที่จำมาด้วยนะครับเอาต่อไปการหาร 10หารด้วย2มันเท่ากับ2หารด้วย10ไหม อ่ะ ดู10หาร2ได้เท่าไหร่
ห้า
ได้5ครับ แต่2หาร10ล่ะครับ
0.5
2หาร 10หาไม่ได้10หาร2ไม่ได้ใส่จุดเติม0ได้ 0.5 นะครับ
0.5 0.5
0.5 หรือ 0.2 0. อะไร
0.2ครับ
0.2 เนาะ ได้เปล่า
ใช่
ได้เปล่าล่ะ10ไปหาร20 10 2 20เพราะฉะนั้น5มันไม่เท่ากับ 0.2 แสดงว่าการหารเนี่ยมันไม่มีคุณสมบัติการสลับที่เข้าใจไหมครับ เวลาเราคิดว่า มันใช่หรือไม่ใช่นักเรียนอาจจะต้องยกตัวอย่างโจทย์เองยกตัวอย่างโจทย์ง่ายๆตัวเลขน้อยๆพิสูจน์ นะครับเวลานักเรียนลืมอ่ะ นะถ้าจำไม่ได้อ่ะทวนใหม่ คุณสมบัติการสลับที่ของการบวกกับการคูณเท่านั้นนะครับที่มันคำตอบมันจะได้เท่ากัน นะครับส่วนการลบกับการหารไม่มีคุณสมบัติการสลับที่นะครับ ลบกับหารไม่มีมีเฉพาะบวกกับคูณนะครับ อ้าวพอเข้าใจไหมครับ พอเข้าใจไหมครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดไปการเปลี่ยนหมู่เดี๋ยวจะงงเอาทีละเรื่อง นะเอาแค่การบวกกับการคูณ ก่อนซึ่งเป็นคุณสมบัติการสลับที่นะครับ นะเดี๋ยวช่วยตอบให้ครูแล้วกันนะยกตัวอย่าง เท่ากันไหมครับเนี่ย เท่ากันไหม3คูณลบ4กับลบ4คูณ3เท่ากันไหมครับอาบูเท่ากันไหมครับ เท่ากันได้คำตอบเท่าไหร่ครับ ได้ลบ12ใช่ไหม ลบ12ฝั่งนี้ก็ลบ12เพราะว่าบวกคูณลบได้ลบหรือลบคูณบวกได้ลบ นั่นก็คือเครื่องหมายต่างกันคูณกันได้ลบนั่นเองใช่ไหมครับ นะตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างต่อไปนะครับ ลบ11คูณด้วยลบ2เท่ากับลบ2คูณด้วยลบ11นะครับ เท่ากันไหม เท่าไหม เท่ากันนะ เพราะว่าลบคูณลบเป็นบวกใช่ไหมครับลบคูณลบเป็นบวกเพราะนั้นได้22ครับผม22ฝั่งนี้ก็ลบคูณลบเป็นบวกได้22เหมือนกัน นะครับ มีใครสงสัยอีกไหม เดี๋ยวยกตัวอย่างการบวกนิดนึงการบวกการคูณนะครับ การบวกเช่น ลบ5บวกกับลบ3เท่ากับลบ3บวกกับลบ5ไหมครับ เท่ากันไหม ข้างนอกบอกเท่ากันข้างในจอว่าไงครับเท่ากันหรือไม่เท่า เท่ากันนะครับเท่ากันคำตอบได้เท่าไหร่เท่ากันอ่ะ คำตอบได้อะไรเท่ากัน
ลบแปดครับ
ลบ5บวกลบ3
ลบแปด
ลบบวกลบเป็น ลบ ลบบวกลบเป็นลบ ถ้าลบคูณลบเป็นบวก ลบบวกลบเป็นลบเพราะนั้นได้ลบ ลบ8เท่ากับลบ8ลบ8เท่ากับลบ8นะครับ เดี๋ยวจะสั่งไปเรื่อยเนาะเพราะบางคนอาจจะยังมึนๆอยู่ นะ ต่อมา7บวกลบ5เท่ากับ5บวกลบ7ไหม
ไหน
7บวกลบ5เท่ากับ5บวกลบ7ไหม เท่าไหม
เท่า ไม่ เท่า เท่าครับ
เอาข้างนอกมีเท่ากับไม่เท่า
ก็ไม่เท่าครับไม่เท่าครับ
เท่ากับไม่เท่าอันนี้ไม่ได้ว่าเท่าคำว่าเท่านี้ไม่ใช่ว่าครูแก่ใช่ไหมครับ
ไม่ ครับ
นะคนละเท่านะครับ
ไม่เท่า
ไม่ใช่ทอผู้เท่านะครับทอทหารนะครับ
ไม่เท่าครับ
ข้างนอกบอกไม่เท่า ข้างในจอเท่ากันไหมครับเห็นไหม7บวกลบ5เท่ากับ5ลบบวก7ไหมไอ้เท่าที5บวกลบ7ไหม
ไม่
ไม่เท่าเนาะอ้าว7บวกลบ5เท่ากับเท่าไหร่ตอบครู
ลบสองครับสอง
7มีค่าสมบูรณ์มากกว่าลบ5เราจึงตอบบวก2ใช่ไหมครับ บวก2ต่อไป5บวกลบ7นะครับ
ลบสอง
ลบ7มีค่าสมบูรณ์มากกว่าใช่ไหมครับ เราก็เลยตอบติดลบต่อ ตามลบ7เพราะฉะนั้นได้ลบ2มันเลยไม่เท่ากัน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าให้เขาหลอกนะครับ คือเลขเหมือนกันนะเพียงสลับเครื่องหมายใช่ไหม จากลบ5มาเป็น5ทำให้เรางงเฉยๆ7เดิมเป็นบวกไปใส่ติดลบ ระวังโจทย์นะระวังข้อสอบนะครับ บางคนคิดว่าแบบว่ามั่นใจมากเลย ท่องสูตรมาเป๊ะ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 เลยนะแต่ไม่ค่อยได้ทำแบบฝึกหัดไม่ค่อยเจอกับข้อสอบอะไรอย่างเงี้ย นะครับบางคนเก่งอะแต่ไม่มีไหวพริบนะครับ นะไม่มีความรอบคอบนะเพราะนั้นต้องคิดให้ดีเพราะว่า คณิตศาสตร์เนี่ยคำตอบมีเพียงแค่คำตอบเดียว นะ ไม่มีคำตอบใกล้เคียงนะครับ ไม่เหมือนลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับมีรางวัลใกล้เคียงไม่มีนะครับ นะ เพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์ นะตอบ5ก็ต้องตอบ5ครับไม่ใช่ ตอบลบ5มาครูอนุโลมไม่ถูกมันไม่เหมือนกันค่าไม่เท่ากันนะครับอนุโลมไม่ได้5กับลบ5นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ ให้เรียน รอบคอบในการทำคณิตศาสตร์นะครับ เวลาเรียนทำข้อสอบไม่ว่าจะเป็นข้อสอบ นะของครูหรือจะเป็นข้อสอบเรียนต่อที่ไหนนะครับ นะนักเรียนต้องรอบคอบคณิตศาสตร์ต้องรอบคอบต้องละเอียด นะครับ นะอ่านโจทย์ให้ดีๆวิเคราะห์โจทย์ให้ได้นะครับ แล้วก็หาวิธีการแก้ปัญหาในข้อนั้นให้ได้นะครับ และดูที่สำคัญเนี่ยดูดีๆด้วยนะครับว่าโจทย์เขาถามอะไร นะครับโดยเฉพาะโจทย์คณิตศาสตร์ที่เป็นโจทย์ปัญหาน่ะเขาถามอะไรเราเขาต้องการทราบอะไรจากโจทย์ข้อนี้หรือเขาต้องการให้เราหาอะไรให้เขา นะครับเพราะนั้นต้องพิจารณาให้ดีๆ นะครับ อ้าวพอเข้าใจไหมครับคุณสมบัติการสลับที่ของการบวกกับการคูณเราก็สรุปเป็นสูตรเนาะ นะปกติเราจะสรุปเป็นสูตร ว่า ถ้า คุณสมบัติการสลับที่ การสลับที่ นะครับ ก็จะมี ของการบวกนะครับ ของการบวกก็จะเป็น a บวกตัว a บวก b a บวก b เท่ากับ b บวก a a ก็คือจำนวนที่1 b คือจำนวนที่2เป็นตัวบวกนะครับสลับที่กันนะครับต่อไป คุณสมบัติ การสลับที่ ของการคูณ ของการคูณนะครับ ก็เพียงแต่เปลี่ยนเครื่องหมายบวกเป็นคูณเท่านั้นเองก็เป็น a คูณ b เท่ากับ b คูณ a นะครับ แล้วก็คือจำนวนแรก คูณด้วยจำนวนที่สองเท่ากับจำนวนที่สองคูณด้วยจำนวนแรกนะครับ สรุปแล้วก็คือ คุณสมบัติการสลับที่มีสองอย่างนะครับ ก็คือสมบัติการสลับที่ของการบวกกับคุณสมบัติการสลับที่ของการ คูณนะครับ ส่วนการ ลบการหารมีไหม
ไม่มี
ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับอ้าวพอเข้าใจไหมครับ พอเข้าใจไหม
ใจ
นะเนื้อหาเอาไว้เรื่องคุณสมบัติการสลับที่ไว้เพียงเท่านี้นะยังไม่อยากต่อเรื่องคุณสมบัติการเปลี่ยนหมู่เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะสับสนกัน นะครับนะเพราะฉะนั้นเนาะ วันนี้เอาแค่นี้สบายๆเนาะ นะสบายๆแค่นี้นะเหมาะสมกับบรรยากาศตอนนี้มากและน่านอนด้วยนะครับ นะแต่อย่าลืมนะนอนเพลินนะครับคาบต่อไปมีเรียนไหม
มีครับ
มีบ่ายโมงใช่ไหมครับอ๋อยังมีเวลากินข้าวเวลานอนพอแต่อย่าลืมตื่นมาเรียนตอนบ่ายนะครับโอเควันนี้ไว้เท่านี้ครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ เกี่ยวเลย ฝากทำไม
ปิดกล้องครับ
เกี่ยวละ